สวัสดีครับสำหรับในครั้งนี้นะครับ เอ่อก็คือส่วนหนึ่งของเฟื่องฟ้ารีสอร์ทนะครับ ด้านหลังของผมนี้ก็คือ บ้าน หลังสิบแปดนะครับ หรือที่ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเอ่อตั้งชื่อให้ว่าบ้านหอคอยนะครับ ครับสำหรับบ้านหอคอยนะครับ ราคา ราคาที่พักต่อคืนก็จะอยู่ที่ราคา หกร้อย บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ไม่แพงนะครับ เป็นราคาประหยัดสำหรับลูกค้าทุกท่าน แล้วก็ทางด้านนี้นะครับเอ่อจะเห็นเป็นวิวน้ำตกนะครับ ด้านหน้านี้นะครับ สามารถ ลงเล่นน้ำได้นะครับ ปลอดภัย ครับ แล้วก็ท่ามกลางธรรมชาติ สำหรับเอ่อทางบ้านหลัง สิบแปด กับหลัง สิบเจ็ด นี่เวลานอนจะได้ยินเสียงน้ำตกชัดเจนนะครับ ได้ยินเสียง ธรรมชาติของน้ำกลางคืนนะครับ จะนอนหลับสบาย แล้วก็ในสวนนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนหมอนทองนะครับ ซึ่ง เป็นผลไม้ตามฤดูกาล ของเฟื่องฟ้ารีสอร์ท ครับในครั้งนี้ผมก็จะเอ่อขออนุญาตนะครับ ท่านผู้ชมในการนำเสนอ เอ่อบ้านพักหลัง สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านนี้อยู่ทางด้านหน้าของน้ำตก สำหรับบ้านพักหลัง สิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นบ้านไม้นะครับใน รูปแบบเรียบง่ายทั่วๆไป นะครับ ด้านหน้าก็จะมีที่นั่งแล้วก็มีวิวน้ำตกนะครับ สามารถชมได้ตลอดเวลา สำหรับภายในนะครับ ก็จะมี พื้นที่นะครับสำหรับเป็นที่นอนเสริมตรงนี้นะครับ สามารถนอนได้สบายๆสองท่านนะครับ แล้วก็ ภายในนะครับ ภายในนี้ก็จะสามารถเสริมที่นอนได้อีกที่สบายๆเลยนะครับ บรรยากาศก็แบบทั่วๆไป เป็นแอร์น้ำอุ่นทีวีนะครับ แล้วก็ ห้องน้ำก็จะเป็น เป็นระดับเป็นเล่นระดับลงไปนะครับ ภายในก็จะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับสำหรับในตัวบ้านภายในก็จะมี เอ่อแอร์แล้วก็ทีวีนะครับ ราคาที่พักสำหรับห้องห้องนี้นะครับ ก็คืนละ หกร้อย บาทนะครับเท่ากับบ้านหลัง สิบแปด แล้วก็ สำหรับท่านที่ชื่นชอบในการดูฟุตบอลเลยนะครับ ทางด้านนี้นะครับ จะเห็นนะครับเราจะมี เราจะมีกล่องรับสัญญาณนะครับของ จี เอ็ม เอ็ม หรือ พี เอส ไอ นะครับติดไว้ทุกห้อง เอ่อลูกค้า สามารถนำเอ่อกล่องรับสัญญาณส่วนตัวนะครับ มาแล้วก็เปลี่ยนเองได้เลยนะครับ เพื่อความสะดวก และก็สำหรับท่านที่ ท่านที่รักสัตว์เลี้ยงนะครับ มีสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะครับ ก็ขอความกรุณาเอ่อนำกรงมาด้วยนะครับกรงกับผ้าคลุมแล้วก็ ไว้ที่ด้านนอกห้องนะครับ เพราะว่าถ้าไว้ด้านในเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นนะครับ เพราะลูกค้าของเราทุกท่านก็บางท่านก็ไม่ได้นำสัตว์มาด้วย นะครับ แล้วก็กลิ่นนี้ก็จะได้ไม่เป็นปัญหา ในการให้บริการของเรานะครับ ก็ขอเชิญชวน เอ่อท่านที่ชื่นชอบบรรยากาศที่เงียบสงบนะครับท่ามกลางท่ามกลางธรรมชาติ และสายน้ำนะครับ ที่ท่านที่ต้องการการพักผ่อนจริง ๆ นะครับ ก็เรียนเชิญที่เฟื่องฟ้ารีสอร์ทนะครับ ผมยินดี ให้บริการทุกท่านนะครับ เราจะใส่ใจดูแลกันด้วยความเป็นกันเอง ขอบคุณครับ